หนาวแบบนี้ใครยังคิดไม่ออกว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดีแนะนำกันเลยนะครับเขาบอกว่าเป็นสถานที่สุดตาช
ตาชมาก
แหมคำวัยรุ่นซะด้วย
ตาชเท่ากับ
เท่ากับ
มันสวยงามอลังการยิ่งใหญ่
โอ้นี่นี่นี่พาไปที่นี่เลยนะครับถ้ำนาคีที่จังหวัดนครพนม
โอ้
โอ้โหมันสวยงามนะนักท่องเที่ยวเขาเริ่มไปกันเยอะแล้วนะน้องใบตอ้งนะ
โอ สวยจริงอ่ะ
อุทยานแห่งชาติภูลังกาครับคุณผู้ชมฮะเป็นการเดินทางเพื่อไปตามรอยความเชื่อพญานาคจากถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬสู่ถ้ำนาคีที่จังหวัดนครพนมเรียกได้ว่าเป็นการเชื่อมกันสองจังหวัดเขาว่าอย่างนั้นนะและในช่วงนี้อุทยานแห่งชาติภูลังกาเริ่มมีอากาศหนาวเย็น
อืม ใช่ ค่ะ
ต่ำสุดเท่าไหร่อ่ะ
อืม
เก้า ถึงสิบ
ฮะ เก้าองศา
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น ส่งผลดีนะการท่องเที่ยวเนี่ยโอ้โหคึกคักนี่นักท่องเที่ยวพากันเดินขึ้นไปอย่างเงี้ยคือมันก็ต้องเดินขึ้นไปหน่อยแต่ทุก่คนบอกบ่อย่านไปได้สบายมากแล้วสถานที่ที่นิยมล่ะ
อ๋อ ใช ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับถ้ำนาค
นี
ี
่
แหมพูดถึงนาคีคุณหน้าคุณแต้วนี่ลอยขึ้นมาเลย
ใช่ คือถ้ำนาคีอยู่ที่ตรงนี้นครพนมแต่ถ้าถ้ำนาคาอยู่ที่บึงกาฬนะคะ
ใช่ครับ บึงกาฬ ใช่ครับอ้าวเขาบอกว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่เนี่ยบอกเลยนะว่าเยอะ วันหนึ่งอ่ะเกือบ สองพัน คนนะแต่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีการคัดกรองเป็นอย่างดีอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับมาก็จะได้เห็นนี่คุณดูสิคล้ายๆเกล็ดเกล็ดงูไหมล่ะ
โห ค่ะ อืม
เขาเชื่อว่าเป็นเรื่องราวของพญานาคครับคุณผู้ชมครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาเชื่อกันเขาบอกว่าเป็นความสวยงามของธรรมชาติที่มันบวกกับตำนานเรื่องเล่าเชื่อมโยงกับถ้ำนาคาของจังหวัดบึงกาฬไฮไลท์เอาไปดูกันนี่คุณผู้ชมครับมีหินที่เป็นรูปร่างต่างๆแล้วตรงนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นผานาคี
ค่ะ
ได้เห็นแบบว่าวิวแบบ รอบทิศทางสามร้อยหกสิบองศาถ่ายรูปแบบอะไรพาโนรามา
อ๋อ
สวยงามจริงๆคุณผู้ชมครับ
อา
เป็นวิวที่ดีเป็นวิวที่สวยเพราะฉะนั้นมีโอกาสควรจะลองไปดูแต่ ถ้าจะไปผมแนะนำอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ดูสภาพร่างกายตัวเองให้แบบแข็งแรงก่อนไหมคือบางทีเราไม่ได้ไปเที่ยวนานๆแล้วเราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเดียวไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
ใช่ เออ
ผมแนะนำก่อนนะก่อนที่คุณจะไปนะ
ค่ะ
คุณลองจ็อกกิ้งแบบว่าออกกำลังกงออกกำลังกายแล้วทำร่างกายให้พร้อมก่อน
ก็คือแบบฝึกเดินอ่ะอยู่บ้านใช่ไหมเดินเยอะ
ใช่เออฝึกดงฝึกเดินอะไรก่อนเพราะว่าถ้าไปถึงแล้วคุณขึ้นไปที่สูงๆผมเคยเห็นจริงๆนะ บางคนนี่ไม่ไหวแบบต้องนิ่งเลยนะ
ๆไม่ไหวใช่ใช่
สลบแบบว่าก็มีเหมือนกัน
ต้องยืดเส้นยืดสายนิดนึงอ่ะ
ใช่ไหมเพราะมันมันค่อนข้างจะสูงนะที่พูดด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะคุณผู้ชมนะแต่อยากให้ไปเที่ยวกันนะ
ค่ะแล้ว ขึ้นไปจะได้เห็นมุมแบบสามร้อยหกสิบองศา
เนี่ยแล้วมันสวยแล้วมันคุ้มค่าที่จะขึ้นไปอ่ะ
คุณชนะเขามีโทรศัพท์ถ่ายรูปแบบพาโนรามาได้
ใช่ผมถ่ายได้
เออว่าถ่ายให้ดูด้วยนะ
ชอบ ได้ได้
กล้องเขาดีอย่างนี้เลยนะ <laughs> มาคุณผู้
<laughs>